ญาตใหม่ ว้า
สี่ห้าหก ปีนี้นะ ปีนี้หกหมื่น โอ้ยหลายอยู่ด้วยนี่ใบเทานี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ได้หวังโอ้อวดนะแต่อยากสอนให้คนรู้จักการออมหยอดเล่นๆไปอย่างน้อยวันละร้อยครบปีมาเราก็ได้เองเราก็ได้เงินก็ได้เงินก้อนหยอดแล้วลืมอ่ะแกล้งหยอดแล้วลืมลืมลืมไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปีนี้นะ ปีนี้หกหมื่น ปีนี้ได้หกหมื่นว่ะ หกหมื่นกว่าใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอปีนี้ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะเราต้องขอบคุณขวานใบนี้แล้วแหละ <laughs> ที่ทำให้เรามีตังค์ งั้นมันทุบไม่ได้ <laughs> หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่เหรอ มันใช่เหรอ มันใช่ในฟาร์ม เจ็ดหมื่น สามพัน สามร้อยเจ็ดบาทมีเศษเจ็ดบาทด้วย <laughs> เห็นไหมว่าเราทำได้คุณก็ทำได้ คลิปที่ออกมาทำมันก็มีประโยชน์คือว่าสอนให้คนออมไปดาวมอไซค์ก็ได้ <laughs> เหลือที่เหลือใช้หนี้ <laughs> มันก็เป็นแรงบันดาลใจ ก็เห็นเงินก้อนก็ทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะออมอีกเก็บอีกเพราะมันเห็นเงินก้อนไงถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย